โดนด้วย นี่ไงมึง เจอเฮลิคอปเตอร์เข้าไปซะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> อ่าคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับ Anarwiin คนเดิมครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม V Rising คุณผู้ชม part ที่สองแล้วครับ อืมเรามาดูกันครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาล่าดูดเลือดสกัดนะครับ เป้าหมายต่อมาคุณผู้ชมนี่ ตื่นมาจากโลงศพก่อนครับ นี่นะคุณผู้ชม ต่อมาครับนี่ แอโร่มือป่นหินนะครับ เราจะได้พลังเข้ามานะครับ กับกล่องใหญ่เราสามารถเรียนรู้วิธี craft กล่องใหญ่นะคุณผู้ชม อืมกลิ่นรอยเลือดมาเลยครับ แต่ก่อนจะไปครับคุณผู้ชม เรามาอัปเกรดกันก่อนนะ ผมเพิ่งสร้างไอ้นี่มานะครับ พอดีว่าตอนไม่อยู่นี่ก็แอบขยายฐานไปหน่อยนะ ให้มันมีพื้นที่กว้างๆหน่อย นี่ เตาหลอมครับ ผมทำเตาหลอมมา ตอนนี้ได้แท่งทองแดงมาแล้ว เอาทองแดงใส่เข้าไปนะ วิธีทำเตาหลอมนี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาทองแดงนี่โยนลงไปเห็นไหมจะใช้ ยี่สิบ อันนะครับ ต่อทองแดงหนึ่งแท่งนะ โอ้ค่อนข้างใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ทรัพยากร จากนั้นนี่ก็มานี่ โต๊ะช่างครับ นี่โต๊ะทำงานเด็กช่าง ขาดอะไรอีกเนี่ย แผ่นไม้ลงเรื่อยนะครับ ดูก่อนดิ นี่คุณผู้ชม ผมได้ทำการใส่ วัตถุดิบลงไปบางส่วนนะครับ นี่เอาเลยครับ เอ้า ได้อันเดียวนะครับ โอ้แต่ทองแดงขาดคุณผู้ชม ใช้ทองแดงเยอะอยู่นะเนี่ย เก็บก่อนครับ จกจกจก แต่เรามีตั้งสี่อันนะ เราสามารถแบ่งครึ่งได้นะครับ แล้วเราก็ ทำให้หลายๆอันนะ ช่วยกันแบ่งเบาภาระนะครับ แช่แช่ ใครผัดผักบุ้งไฟแดงวะ สามสิบแปดแล้วครับ ตอนนี้เท่าไหร่สี่สิบแล้ว เราไปดูกันดีกว่า ขวาน คทาศึกทองแดงชิบหายแล้วคุณผู้ชมหอกทองแดงยังไม่ได้นะ ตอนนี้ผมยังใช้เสื้อผ้าอันเก่าอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยหนังฟอกเนี่ยมันมีวิธีอยู่ เพราะว่าวัตถุดิบหนังฟอกเนี่ยเราสามารถไปเก็บได้นะ แต่ว่าที่คราฟเนี่ยเราต้องทำการวิจัยก่อนเราถือใส่ชุดนี้ไปก่อน อันนี้ใช้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ผมไม่มีแก่นเลือดขนาดใหญ่นะครับ ได้มาครบหรือยังเนี่ย วัตถุดิบเริ่มน้อยกว่าปริมาณที่ต้องการนะ มันจะหยุดทำงานพอดี โยนเข้าไปครับ ปึ้ง พอเปล่า โอ้ยังไม่พอคุณผู้ชมขาดอีกอันนึง ทำไมมันช่างกระโปกอย่างงี้ เฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชม อืม พอดีเลยครับ อะไรจะบังเอิญเช่นนี้ หอก เรียบร้อยครับ อันนี้นะ โละไปเลย ช่องเก็บของนะ ข้างบนนี้เป็นสล็อตนะ เราสามารถกด shortcut หนึ่งถึงเก้าได้นะครับ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ คราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม อาวุธจำพวกเนี้ย พอเลเวลอุปกรณ์เนี่ย เลเวลสูงขึ้นมานะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นใช้เริ่มเป็นดาบทองแดงนะ อาวุธที่ทำมาจากแร่ทองแดงนะ มันจะให้ skill อาวุธเพิ่มมานะครับ จากตอนแรกเนี่ยเห็นไหม เราได้แค่ทิ่มอย่างเดียวคุณผู้ชม แต่คราวนี้เราให้ skill มาด้วย นี่ทั้งสองอาวุธทั้งหมดทุกอาวุธเลยนะครับ นี่ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม แต่ต้องรอ cooldown นะ กวางมูส นี่คุณผู้ชมเห็นไหมกด Q ปุ้งเข้าไปนะครับปกติฟาดได้อย่างเดียวนะตีได้อย่างเดียว เฮ้ยคุณผู้ชมมีที่ซุ่มโจมตีแล้วครับ ไอ้พวกนี้เป็นแคมป์นะครับ แคมป์อะไรวะเนี่ยดูดิค่ายโจรคุณผู้ชมโอ้ยมีหีบด้วยครับมีห้องเก็บของนะ ลงไปดูก่อน จบก่อนคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่คุณผู้ชม โอ้ยเรียบร้อยครับได้ลอง skill ก่อนเลยนะ อืม โดนท่ากูไปก่อน ลองคาถาศึกนะคุณผู้ชมโอ้ชุบโอ้ยคุณผู้ชม เรียบร้อยครับหนึ่งตัว โอ้ยไอ้นี่จะยิงจะยิงจะยิงธนูใส่ผมครับ โอ้เกือบโดนตะข่ายจับแล้วนะ คอมโบต่อครับโอ้ม เรียบร้อย เจอแวมไพร์กระแทกหัวเข้าไปนะครับของพวกนี้ครับพวกกล่องพวกนี้ ตีได้นะครับเห็นไหมได้ของด้วยนะมีของ drop นะ มันจะมีพวกหนังสัตว์หนังฟอกอะไรพวกนี้คุณผู้ชมซ่อนอยู่ตามพวกนี้นะครับ หาหากันด้วยนะอย่าลืมครับแร่ทองแดงนะครับเจอลักษณะนี้นะสีส้มๆหน่อยนะครับสีออกทองแดงนะเราสามารถทุบแล้วก็เอาไปหลอมที่ฐานได้ นี่ก็เป็นอีกสมุนไพรนะคุณผู้ชม ดอกไม้ไฟนะครับ ใช่ประทัดหรือเปล่าเนี่ยผมแวะไปดูก่อนนะข้างหน้านี้น่าจะมี ที่น่าสนใจนะครับโอ้เลเวล เลเวลยี่สิบครับ โอ้ยเราเปิดก่อนเรียบร้อย จบไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ ต้องอย่าให้มันได้ตั้งตัวเด็ดขาดคุณผู้ชม โอ้ได้กระดาษมานะครับ กระดาษนี้เอาไว้สำหรับช่วยให้เราใช้ในการวิจัยนะครับโต๊ะวิจัยเนี่ยจะวิจัยอุปกรณ์ต่างๆนะให้เราคราฟอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับแต่ว่าต้องใช้กระดาษนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมันหายตัวมาผมว่าแล้วเห็นไหมมันหายตัวมาครับ ไอ้นี่ โอ้ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชม ตะวันลับฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องกล่องกล่องครับ อุ้ยอันนี้นะครับ เป็นตำรานะคุณผู้ชม มันจะบอกมันจะบอก ของของคราฟใหม่ๆนะในเลเวล ที่จำกัดในช่วงแรกนะครับ โอ้ยผมก็ยืนถือให้มันยิงนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจัดการมันทีก่อน อืมหัวใจไร้ตำหนิ หินลับคม โอ้ยคุณผู้ชม กำลังวิดวิดพื้นเลยนะครับ อืมไม่ผ่านนะ เรียบร้อยครับ โอ้ยคุณผู้ชม skill โดนไม่โดนนะวืดเมื่อกี้ โอ้ยี่สิบหกผมใส่ไปได้ห้าสิบเก้ากัดเลยดีกว่า โอ้มันไม่สวนนะครับ กดนี้ต้องรอดูจังหวะดีๆนะ อือหื ม เอาเลยดีกว่านี่ใครอ่ะ โอ้เป็นชาวบ้านนะคนงานนะครับ skill ทักษะคนงานเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันจะมีสัตว์ป่านักปราชญ์อันนี้ก็เป็นคนงานนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะผมแปลงร่างเป็นหมาป่ากัน ต้องไปทางโน้นนะ เขาชี้ให้ไปทางโน้นอ่ะเดี๋ยวผมไปโอ้สาวน้อย เจ้าไม่กลัวหมาป่าหรือ โอ้โหผู้ชมมีทหารลาดตระเวนด้วยไอ้นั่นแลมโบ้ปะวะโพกผ้ามาเลย ไม่ใช่ประเด็น มึงแกร่งใช่ไหม คุณผู้ชม ทหารไม่กลัวนะครับกลัวแสงแดด เรียบร้อยครับ โอ้ชิบหายแล้ว เขาล่มเงาทันไหมโอ้ยังทันอยู่นะครับคุณผู้ชม แอบเป็นผีขนุนเลย เฮ้ยตรงนี้มีเมฆคุณผู้ชม ระบบเกมนี้ค่อนข้างจัดสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเหมือนนะครับ มีเงาเมฆด้วยนะ ไม่ยุ่งกับกูได้ไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับ โดนไปสามสิบนะ มากันอีกแล้ว เฮ้ย แอบก่อนครับแล้วก็นักรบโอ้เสือกเห็นกูอีกไอ้ชิบหาย โอ้ยังโดนด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้ย มึงอึดนะเหรอ เรียบร้อยครับสังหารศัตรู เอ็น พี ซี นี่ก็จะได้แก่นเลือดมานะครับ เดินเลาะเลาะล่มเงาเอานะครับคุณผู้ชมไม่งั้นนี่ เป็นการฌาปนกิจตัวเองได้นะครับ แปลงร่างเป็นหมาดีกว่า หมานี่ช่วยทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะคุณผู้ชมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเห็นไหม ผมก็บื้ออยู่นานตำแหน่งบอสนะ มันจะมีบอกอยู่ด้วยครับเป็นค่อนข้างคงที่นะครับ แล้วก็ลองหาดูในเน็ตได้นะว่าตำแหน่งไหนบางคนแบบใจร้อนขี้เกียจสามารถมุ่งไปเลยได้ในทีเดียวนะ ไม่ต้องเสียเวลาตามกลิ่นไป มันมีเรื่องให้แวะตลอดโอ้ยคุณผู้ชมแปลกนะครับ โอ้โหท่าทางจะเยอะนะเนี่ย เรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โหกูจะคุ้มไหมเนี่ยกูจะคุ้มเปล่า ไม่คุ้มนะครับ อือหือเอาใหม่ เชี่ยนี่ไงมึง โอ้โหคุณผู้ชมมันนัวมากเลยครับตอนนี้ จุกจักจุกจัก จุกจักจุกจัก เฉาะเข้าไปครับหนึ่งที มึงเจอทวนก่อนจึกจึก เจอทิ่มแทงเข้าไปครับ โอ้ยยังโดนนะครับเนี่ย โอ้ย โอ้โหมึงแทงอะไรเนี่ยโชว์ศัตรูก่อนนะครับหนึ่งกระบวนท่านะแทงล้มให้เขาดูนะครับเฮ้ยหน้าไม้กระดูก มันคืออะไร ผมทิ้งของก่อนนะคุณผู้ชมสล็อตเต็มเราไม่สามารถเก็บของได้นะ มาดูหน้าไม้ดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โหของเขามีมึงก็ไม่เอามาโชว์ โอ้โห แต่ค่อนข้างยิงช้านะคุณผู้ชมแต่ก็ได้ระยะนะครับ อย่าลืมนะครับ ถังถึงไม้นะ เห็นไหมได้หนังฟอกมาแล้วคุณผู้ชม เราสามารถเก็บไปคราฟได้นะครับ ใช่นี่ปะเนี่ย เฮ้ยใช่เหรอ ใช่ที่นี่เหรอ ไหนอะ ไม่ใช่แล้วมึงอะมั่ว ไอ้ navigator มั่วนะคุณผู้ชม โอ้โหไม่โดนด้วย นี่ไงมึงเจอเฮลิคอปเตอร์เข้าไปซาก โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชม โดดเลือดแม่งก่อนเลยโอ้ชิบหายแล้วครับ เหตุการณ์คับขันอย่างนี้นะคุณผู้ชมเราสามารถเพิ่มเลือดได้นะครับ โดยการนี่นะ ผสานเลือดแต่ต้องแลกกับปริมาณคลังเลือดนะคุณผู้ชม จากที่เรามีเต็มๆอยู่สิบลิตรนะค่อยๆลดไปค่อยๆลดไปค่อยๆลดไปเห็นไหมครับ แต่เราก็ค่อยๆเพิ่มเลือดมานะ ถ้าหมดเนี่ยเราสามารถ กินได้กินหัวใจเนี่ยหรือจะกินหนูก็ได้ แต่กินหนูเนี่ยลองดูนะ เห็นไหม ขึ้นมาน้อยหนึ่ง นี่ถ้าลองกินหัวใจไร้ตำหนิ โอ้เห็นไหมคุณผู้ชมขึ้นมาเพียบเลยแต่เราไม่ได้คุณสมบัติอะไรนะครับ ปั๊บเบิบเราหายนะเราก็ต้องไล่ตามหาคนที่มีคุณภาพเลือดสูงๆต่อ เนี่ยแหละคุณผู้ชมในนี้แหละครับ มันอยู่ที่ เหมืองทองแดงกองโจร อืม เราไปตามล่ากันโอ้มีกองกำลังคุ้มกันอยู่ด้วยคุณผู้ชม นี่น่าจะเป็นพรรคพวกมันนะครับ เดี๋ยวผมหาคนคุณภาพเลือดเยอะๆก่อนนะสิบสอง หนึ่ง ห้า สี่อันนี้อะไรวะแปดนักรบเอานักรบก็ได้วะ แอบดูดเลือดมาก่อนนะครับ ระหว่างตอนดูดเลือดนี่เราสามารถ โดน damage ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ จะดูดยังไงนี่ก็ ดูให้ดีนะครับ บางทีบางกรณีเราก็ อาจจะช็อกได้นี่ตัวคุณผู้ชม ไอตัวนี้มันมีความสามารถนะครับเมื่อไหร่มันตั้งการ์ดนะมันจะเหมือน power attack เรานะ ไม่แต่ของกูแรงกว่า โอ้ย มันตั้งการ์ดคุณผู้ชม โอ้ยเนี่ยแหละครับเราติดสตันนะ เรียบร้อย โอ้ยสัตว์มึงเจอเฮลิคอปเตอร์ก่อน เรียบร้อยครับ ของ drop เพียบเลยคราวนี้ หมอยพอโอ้โหไอสัตว์เปิดมาก็จังเลยพลอยหมอกหยาบ กระดาษ ได้หยาบ มึงนี่มัน จังไรจริงๆถ้าเป็น item สีเขียวๆนี่จะเป็นอาวุธนะครับ เราจะได้ไม่งงนะเวลาของมัน drop ของเขิงนี่พอเริ่มเลเวลสูงๆนี่เริ่มมีเยอะนะครับหลายรูปแบบนะ เฮ้ยเฮ้ยแท่งทองแดงเอามาดิ โยนของทิ้งไปบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมกระดูกก็ไปทำเหี้ยอะไรบ้างกูไม่ได้เลี้ยงหมาเอาเท่านี้แหละแท่งทองแดง เฮ้ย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 ใครทุบอะไรวะ นี่ก่อนเลยครับ เปิดก่อนได้เปรียบโอ้ยฝั่งนู้นกำลังนัวกันคุณผู้ชม เรียบร้อย โอ้ยคนกับกระดูกตีกันครับโอ้ตัวเป็นผีนะครับแต่ใจมันยังไม่หยุดแค้นนะครับเนี่ยเชี่ย ผีก็จะมาขอไฟนะแต่ผีมันพูดไม่ได้คุณผู้ชมคนแม่งก็กลัว แม่งเห็นผีเดินมาแม่งก็ตีก่อนเลย พอผีเห็นคนตีปุ๊บก็ยอมไม่ได้ครับ เรื่องราวเลยเป็นเช่นนั้นนะครับ มึงเจอยายชีโม่แป้งเข้าไป เฮ้ยนี่แม่งเป็นแก๊งเลย ว่าแล้วคุณผู้ชมมันจะหายตัวแล้วก็แอบมาตุ๋ยเรานะครับ มันเป็นท่าของมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี skill counter attack นี่ตอนมันหายตัวฟิ้งนี่กดรอเลยแม่งต้องโดนกระเด้งเข้าหน้าแน่ อืม นี่ไงมึง ด้านหลังได้นะคุณผู้ชม ถ้ามันตั้งโล่ด้านหน้าแล้วก็อ้อมไปตีหลังมันนะเมื่อกี้ก็มีอะไรพอก พอกพอกหมอยอะไรนะ <laughs> เปิดก่อนครับโอ้โหไอ้นี่คุณภาพเลือดตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าไหร่เนี่ยสิบสามนะได้อยู่นะครับ อ๋อ มึงตั้งการ์ดอ่ะ อยู่เน่ เรียบร้อยมาตอนมึงตั้งการ์ดนี่แหละอืมดูดความสดชื่นจากตัวคุณเรียบร้อยคุณผู้ชมได้ถุงน้ำมาเลยเครียดระเบิดถุงน้ำกระจายเลยนะครับ ได้หยาบอะไรเนี่ยกระดาษ เอ้ยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคุณผู้ชมเหนือฟ้ายังมีฟ้า เอาตัวไหนก่อนเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมเกือบตายห่านะครับไอ้นั่น รอจังหวะก่อนคุณผู้ชมมันดูดเลือดได้นะครับ เก้าสิบสามเนี่ยคุณผู้ชมเลือดนักรบด้วยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยกูก็มี นี่กูไม่เอาหรอกยี่สิบแปดโอ้โหมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะปัดป้องกันโจมตี และลดความเสียหายที่ได้รับลงนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรจะโหดปานนี้ ผมเล่นมานี่ยังไม่เจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้ย บอกแล้วคุณผู้ชมมันมาแล้วเห็นไหมครับโอ้ยมึงกระโดดหน้าหงายเลยนะเนี่ย อื ม เรียบร้อย ให้แม่งฟันทีนึงก่อนนะ เฮ้ยพวกมึงอะ ลูกพี่มึงอยู่ไหนบอกกูมาดิโอ้ยไม่บอกมึงเจอเครื่องซักผ้าแน่ เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย เห็ดนรก หรือว่านี่ผมอยู่ในนรกแล้วเหรอเนี่ย ถึงว่านะช่วงนี้แม่งร้อนๆโอ้โหแรงดีจริงๆครับอ่ะผมแจกสปอนเซอร์ให้พี่โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมน่าจะใช่นะครับ เจอตัวแล้ว เฮ้ย หนึ่งท่าก่อนเรียบร้อย อืมโอ้ยหีบใหญ่คุณผู้ชมแสดงว่าของแม่งต้องดีแน่นอนเฮียอะไรครับเนี่ยหมวกเหล็กสนิมกูใส่ได้ปะ โอ้มีหมวกใส่แล้วคุณผู้ชมจะหยิบของเข้าไปดื้อๆก็คงน่าเกลียดนะ อ่ะแลกกันดินเหนียวแล้วกันเอาพออย่ามา ม้วนผ้าพรมเหรอ ไอ้เหี้ยเอาอะไรให้มึงเดียวเอาหนูไปแล้วกันไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหล็กเหล็กรอเอาแก่นเลือดเนี่ย แลกกันละโอเคนะ ถือว่ากูไม่ได้เอาของมึงฟรีนะ เปิดตัวต้องแบบกูนี่เฮ้อ เฮ้อ คุณผู้ชม ชิบหายแล้วครับ ไอ้นี่ท่ามันรุนแรงนะครับเนี่ย โอ้ยเฮ้ย จะไปหยองหยองกันมันไม่ได้แล้วคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมมันฟาดผมปิวเลยนะครับ รองเท้าคุณพังไอ้สัตว์ มึงโหดจังวะเฮ้ย มึงไม่ยังไง โอ้โหคุณผู้ชมรู้แล้ว มันจะยิงมาก่อนนะค่อยเป็น damage นะครับ เห็นปะ เฮ้ยถอยดิเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ถอยมึง เท่นัก เอาอะไรไปสู้กับมันดีครับนี่ดิเพื่อน ช่วงมันได้อยู่โอ้โหคุณผู้ชม ช่วงได้นะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะมึงเรียกใครมา โอ้ยอิสระเลว มีพรรคพวกนะ เฮ้ย อ้าวว้าวว้าวว้าวโอ้ยคุณผู้ชม ท่าไม่มีท่า โอ้ย โอ้โหว้าวว้าวว้าวแม่งเริ่มเพียงพำแล้วครับตอนนี้ เอาอีกทีดีกว่ามึงเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> จัดการให้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไอ้เหม่งเน่ในที่สุดมันก็เพียงพำผมจนได้ขอละกันความสามารถเจ้า <laughs> เรียบร้อย มือป่นหินนะผมได้อะไรมาใหม่ครับจากมือป่นหิน นี่ After Shock ใส่อันไหนได้บ้างเนี่ยลองดูนี่ก่อนนะเป็นยังไง skill โอ้ยคุณผู้ชม ได้ท่ามาใหม่แล้วครับข้าจะเก็บความสามารถเจ้าแล้วก็ไล่ล่า มนุษย์ที่เหลือเอง ฮึมพวกมึงคราวนี้กูพยองเดชอีกแล้วตุ๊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  โอ้ยคุณผู้ชมใช้ได้นะโดนเป็นวงกว้างเลยนะครับ เป็นเวฟเลยนะเนี่ย โอ้ยตุ๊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 โอ้โหคุณผู้ชม ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อันนี้เฉพาะตัวเดียวนะ โดยเป็นวงเล็กๆนะคุณผู้ชมแต่ค่อนข้างแม่นนะครับ โอ้โหแต่นี่เป็นวงกว้างเลยเห็นไหม เป็นเวฟเป็นเวฟเป็นเวฟ ไอ้ผมแปลงร่างเป็นหมาป่ากัน เอ็งเอ็งเอ็ง คราวนี้เขาบอกให้อัปเกรดแก่นประสาทให้ดูก่อนเด้ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Vrising ใน อี พี นี้หวังว่าให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยครับคุณผู้ชมกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมผมก็โคตรจะฟินแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับเข้าโรงก่อนฟึบ